ไอ้ชัยครับมีเรื่องกับวัยรุ่น
อือ
เชื่อไหมครับวัยรุ่น ชักปืนมาจ่อหัวเพื่อนผมไอ้ชัย
โอ้โห
ปัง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 
โอ้
มันใส่สายสิญจน์เส้นอย่างนี้
อ่าฮะ
อยู่ในข้อมือขวา
อ่าฮะ
ลูกปืนนี่หมดแม็ก
เหรอ
ไม่ออกสักเม็ดนึง
ว้ายไม่ออกจากลำกล้อง
แม่งตรงอยู่นี่
ทำไมมึงอ้วนขนาดนี้วะแต่ก่อนมึงอ้วนปะวะ
สะดุ้ง
ใคร
มึงอะ
จะอ้วนที่ไหนไอ้บ้าเขาเรียกว่าบวม
ไม่ออกกำลังกาย
แต่ก่อนอ้วนไหมเนี่ยไอ้อ้วนอะ
ก็มาไม่อ้วนไม่ออกกำลังกายอะเพียวตื่นเช้ามาออกกำลังกายฟิตบ้าง นี่ผมลงไปหกกิโลก็ถือว่าผอมแต่ว่ามั่นใจว่าแกร่ง
อ๋อวิ่งเหรอ
ดี
เตะบอลไง
เตะบอล
เออ
ผมนี่เลิกงานตีสอง
อือฮึ
นอนปุ๊บตีสี่นี่ตื่นแล้ว
มาวิ่ง
โอ้ยลุกขึ้นมากินแล้วก็นอนต่อ วิ่งทำไมเดินยังเหนื่อยเลย
มันถึงฉุไง
ใช่
ถ้าทำ เอ๊ะ
อะอะไร
ทำไมถึงแข็งแรง ตีห้าตื่นแล้ว
วิ่งออกกำลังกาย
ปี้เมีย คือต้องทำทุกตีห้า
ถ้าถ้าเกินตีห้าไปปวดท้อง
ปวดท้องขึ้นสมองเลยจืดเลยต้องแวะไปบ้านมึงเอาเมียมึง
โอ้
มันต้องเอาใครสักคนนึงอ่ะเกี่ยวในครอบครัวพวกเรา
ไอ้นี่โหน่ง คุณโหน่งไม่ใช่อ้วนนะครับนี่ถือว่าร่างกายสมบูรณ์ถือว่าเป็นคน
ครับ
แข็งแรง
เจ้าเนื้อเจ้าหนังสักหน่อยนึงแต่อย่างนี้ถือว่าอ้วน
เออ
อ้วน
อย่างนี้ถือว่าแข็งแรงโหน่งแล้วถอดเสื้อโหน่ง
อ้าว
น้องไม่ดูก็กลับบ้านไปซะ
อ่ะ
มานั่งงี้พี่หมดอนาคตเลยเนี่ยมานั่งหลับเนี่ย
เขา
เออน้องมาดูตลกหรือว่ามาดูการผ่าศพเนี่ยฮะ
โอ้
เขาพักสายตาให้ถอดเสื้อขู่ไปเลย
อ้าวแล้วพรุ่งนี้วัน
โอ้โห ไหนบอกไม่อ้วนไงพุงพุยอะไอ้สัส
คณะเราไม่มีสร้อยกันทักเส้นไงวะ
ไปใส่ทำไมสร้อยปะโถข้างบ้านกูใส่สลึงแม่งปาดคอทิ้งเลย
เหรอ
เออกูถึงไม่ใส่สร้อยไง
จะใส่เชือกใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยอ้าวปะโถ ไม่ได้เชือกไอ้โหน่งพูดจะเสียราคาและสายสิญจน์
ทำไมอ่ะมันมีสิทธิ์อะไรมันมีอิทธิฤทธิ์อะไร
ผมไม่อยากบอกว่าเส้นนี้เป็นของหลวงพ่อองค์ใดนะครับแต่ว่าผมได้มาแค่สองเส้น
เฮ้ย
ผมใส่เส้นนี้ประมาณหกปีแล้ว
โอ้ใส่นาน
เพื่อนผมชื่อว่าไอ้ชัย ได้ไปเส้นหนึ่ง
เออเฮ้ย
จะจริงหรือไม่จริงผมเห็นกับตามาแล้วเพื่อนผมไอ้ชัย
เฮ้ย ยัง ยังไงวะ
อ้าวไอ้ชัยครับมีเรื่องกับวัยรุ่น
อือ
เชื่อไหมครับวัยรุ่น ชักปืนมาจ่อหัวเพื่อนผมไอ้ชัย
โอ้โห
ปัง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 
โอ้
มันใส่สายสิญจน์เส้นอย่างนี้
อ่าฮะ
อยู่ในข้อมือขวา
อ่าฮะ
ลูกปืนนี่หมดแม็ก
เหรอ
ไม่ออกสักเม็ดนึง
ว้ายไม่ออกจากลำกล้อง
แม่งตรงอยู่นี่ เม็ดแรกป้อง ไอ้ชายแม่งล่วงไอ้นั่นตาเหยียบตามยิงป้อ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 ง
เพื่อนเพื่อนรักกันป่ะ
รักกันมากแม่งสาบานลงนิ้วด้วยกันเลย
วิ่งเข้าไปช่วย
เพื่อนตาย
เฮ้ยวิ่งเข้าไปเลย
เพื่อนตาย
เพื่อนตายก็ซีกันดิ
เพื่อนกูเนี่ยเพื่อนตาย
เพื่อนตายแล้ว
เพื่อนตายแล้ว
มึงไม่วิ่งเข้าไปดู
ดูอุ้ยยิงกันอู้หู อุ้ยเลือดไหลอุ้ย
เฮียหน้าฟื้นมาฆ่ามึงเนาะ
ได้ได้แค่ดู
อือฮึ
อันนี้ร่างกายสมบูรณ์นะครับเพราะว่าคุณโหน่งเขาทุกเย็นไม่เตะบอลแต่ว่าจะวิ่ง แล้วก็ไอ้ยกดัมเบล
เล่นเวทอันนี้อาจจะดำไปหน่อยเพราะว่านางแบบครับคือชอบมาพัวพันกับเกี่ยวกับนม
นางแบบ พานางแบบมาแต่ละคนหน้าตาอย่างกับหนูลิง
เป็นยังไงวะ
กูเจอคนหนึ่งนั่งอยู่แล้วไอ้โหน่งนั่งอยู่เงี้ยพี่เท่งสวัสดีค่ะพี่เท่ง
ยังไง อ๋อ อีตัวนี้มีหกนิ้วนี่
<laughs> วันนั้นเพื่อนพี่บัตรเข้าอาศัยไปด้วย
อ๋อ อ่าอ่าไหนลองลองเบ่งเบ่งกล้ามขวาได้กล้ามขวา โอ้
โอ้
กล้ามขวา
นี่ขวาป่ะ
ขวามุมกล้อง
ขวากล้องเนี่ย
ขวากล้อง มีไหม
นี่ไง
มองเห็นเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วพ่อมึงไงเนี่ย ไอ้กระก้ามเนี่ย
เหรอ
แข็ง ตีให้ตายไอ้สัตว์
จริงเปล่า
แข็ง อืม
กล้ามกล้ามแขนฝั่งนู้นนะ ปึ๊กเลยนะครับ
อ๋อ
เป๊ะ ยกแขน ยกยกยกขึ้นอย่างนี้
ยกเลยสูง ไอ้สัตว์อายอาย
ยกหาพ่อไงขนมันเยอะ
นี่รู้สึกพ่อกูมาหามึงบ่อยมากเลยเนี่ย ฮะยกหาพ่อมึงเหรอถามหาแม่มึงเหรอ แล้วหาพ่อมึงเหรอ พ่อกับแม่กูนอนอยู่บ้านสะดุ้งเฮือกเฮือกไอ้ชิบหาย
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
ไร้ท์คอมเมดี้สุดยอดเลยลูกเพีย